ก็วันนี้เป็นวัน <coughs> ถือเป็นวันสำคัญนะสำหรับ พวกเรา สำหรับวัดเรา <coughs> เพราะว่าเป็นวันครบ เจ็ดรอบนะของหลวงปู่ เจ็ดรอบก็ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบสี่เต็ม นะท่าน หลวงปู่ท่านอายุแปดสิบสี่นี่ท่านอายุมากอยู่นะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยดูท่าน ไม่อายุมากเท่าไหร่เพราะว่าท่านทำกิจวัตรต่างๆนานาได้ตลอด ดีไม่ดีท่านแข็งแรงกว่าผู้พูดอยู่ด้วยซ้ำไป <laughs> ท่าน <coughs> เป็นผู้ที่ เอา เรียกว่าขันแข็ง ในเรื่องการงานแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร เพราะว่าอยู่กับท่านมา ตั้งแต่ <coughs> เป็นเหล็ก ตั้งแต่เกิดมาว่างั้นเถอะ แต่ว่าตอนยังไม่รู้เดียงสาก็ยังไม่เห็น พอ โตมาหน่อยจึงได้เห็น ว่าท่านเป็นคนทำอะไรเป็นคน มีความภาคความเพียร ถ้าท่านจะดูตำรับตำรา เพื่อ <coughs> ทำการงานอะไรนี่ ท่านทำจนดึกจนดื่น เที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนไปอันนี้เห็นมาตั้งแต่เล็ก <coughs> ถ้าท่านจะทำงานประเภท ขุดดิน ทำ อะไร เรียกว่าดูแล สวน ในบ้าน ท่านขุดดินซะจนมือแตก เนี่ยมือแตกมือพอง ไม่ได้บ่นเลย <coughs> บางทีลูกหลานไปช่วย <coughs> ก็คิดว่าเดี๋ยวท่านคงจะเลิกเดี๋ยวท่านคงจะเลิก เท่าไหร่ท่านก็ไม่เลิก <laughs> ทำ ทำอยู่ได้ตั้งแต่เช้าจนค่ำว่างั้นเถอะ ทั้งที่มือนี่พองไปหมดละ การที่ท่านทำนี่ท่านไม่ได้เป็น ท่านไม่ได้ทำเป็นประจำนะก็ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ที่เป็นประจำก็คือ อาชีพประจำของท่านก็คือ เป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประจำของท่านคือตำรับตำรา ท่านชอบอ่านหนังสือมาแต่ไหนแต่ไร ความอร่อยอร่อยของหลวงปู่นี่นะเท่าที่อยู่กันมา คือหนังสือเหมือนกันนะ <laughs> นี่คือความอร่อยอร่อยของท่าน ท่านอ่านได้ทุกแขนงวิชา เดินเข้า <coughs> จากหมู่บ้าน จากมหาวิทยาลัย ไม่เคยเดินเปล่าๆเดินถือหนังสืออ่านพวกเราเคยเห็นไหม พวกเราเคยเห็นใครทำแบบนี้ไหม <laughs> นี่คือธรรมชาติของหลวงปู่ อันนี้ท่านอ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะเป็นความรู้ ประเภทอ่านพวก นิยมนิยายเนี่ยไม่มีไม่เคยปรากฏ ไม่สนใจ แต่ถ้าอ่านพวกตำรับตำราวิชาความรู้อะไรที่จะเป็นประโยชน์ เพิ่มพูน ความรู้ให้แก่ตัวท่านให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ที่มาสอบถาม มาถามเรื่องอะไร ท่านก็จะไปค้นคว้าหามาเกินกว่าเรื่องที่เขาถาม เพื่อที่จะตอบ เพื่อที่จะบอกจะกล่าว ด้วยความตั้งอกตั้งใจอยากจะให้ผู้นั้น ได้เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้จริงๆว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่าน ทำมาตลอดเนี่ยจึงทำได้เห็น ว่าท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่อง เรื่อง ไร้สาระเนี่ยไม่ค่อยมี หรือว่าไม่มี ที่จะไปเตะเตะเล่ร่อน กับเพื่อนฝูงอะไรต่ออะไรนี่ นี่เรียกว่าไม่ไม่เคยเห็น อะไรมาทำอะไร